สวัสดีค่ะ ท่านประธานคุณวรพัฒน์นิธิธนพัฒน์ค่ะ ดิฉันปานีอาศิรศิริวานิชค่ะ ผู้แนะนำคือคุณศิวัฒน์สัตตชยานนท์นะคะ ค่ะ วันนี้จะมาพูดข้าว เค อาร์ ไรพัดนะคะ สามสีเก้าสายพันธุ์ค่ะ ค่ะ ข้าวก็งอกลืมผัวนะคะ มีโอเมก้าสามหกเก้าค่ะ ป้องกันโรคหัวใจนะคะ และโรคเบาหวานค่ะค่ะ ข้าวกล้องงอกไลเบอรี่นะคะ มีสารเบต้าแคโรทีนนะคะ สารแกมมาโอไลซานอนนะคะ ช่วยบำรุงประสาทลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ ค่ะ ข้าวกล้องงอกหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ มีโปรตีนสูงนะคะ ป้องกันโรคเหน็บชาค่ะ ค่ะ ข้าวกล้องงอกทับทิมชุมแพนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งค่ะ ข้าวกล้องงอกกขสี่สามนะคะ ดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานค่ะ และควบคุมน้ำหนักได้ดีนะคะ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ค่ะ ข้าว เค อาร์ ไรพัดนะคะ สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะ และพร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะ โดยไม่ต้องผ่านขบวนการย่อยนะคะ ช่วยฟื้นฟูสุขภาพ ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยสร้างเม็ดเลือดและฮอร์โมนนะคะ ทั้งยังช่วย กระตุ้นระบบขับถ่ายค่ะ และการดูดซึมสารอาหารค่ะ ที่สำคัญนะคะคือช่วยล้างสารพิษนะคะ ขจัดอนุมูลอิสระออก จากร่างกายค่ะ ในระดับเซลล์นะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งต่อผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆ เช่น ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ โรคหัวใจค่ะ ความดันโลหิตสูงนะคะ ภูมิแพ้ ตลอดจนผู้ที่มีคอเลสเตอรอลในร่างกายและปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะค่ะ ผู้ใดที่ได้ทานข้าว เค อาร์ ไรพัดแล้วนะคะ ทำให้สุขภาพดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับนะคะค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านประธานคุณวรพัฒน์นิธิธนพัฒน์นะคะ ที่มีสินค้าดีๆค่ะ ให้ชาวบ้านอย่างพวกเราได้ทานกันนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ